I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เวสต์แฮมปัดฝุ่นแผนคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์จากแมนยู แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังส่วนเกินของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีลุ้นนะครับที่จะได้ต้นสังกัดใหม่ก่อนที่จะปิดตลาดซัมเมอร์นี้ เมื่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดรื้อแผนทาบทามตัวขึ้นมาอีกรอบแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีลุ้นที่จะได้ย้ายทีมนะครับหลังจากเปิดสนามสามเกมแรกเจ้าตัวยังไม่ได้ลงเล่นเมื่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดรื้อแผนทาบทามตัวขึ้นมาอีกครั้งและพร้อมยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าเดิมอีกด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์หลุดเป็นตัวสำรองถาวรในซีซั่นที่แล้วและมาซีซั่นนี้เอริกเทนฮากมีตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กก่อนเขาถึงสามรายทั้งราฟาเอลวารานลิซันโดมาติเนสและวิกตอร์ลินเดเลิฟส่วนถ้าข้ามชื่อแม็กไกวร์ไปก็จะยังมีตัวเก่าอย่างจอห์นนี่อีแวนอยู่อีกคนกรณีนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ทิ้งแบบยอมขาดทุนยับเยินที่ซื้อมาจากเดิมแปดสิบล้านปอนด์โดยพร้อมปล่อยให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดแค่สามสิบล้านปอนด์เท่านั้นและได้เปิดไฟเขียวยอมรับข้อเสนอราคานี้จากทีมขุนค้อนแล้วด้วยอย่างไรก็ตามนะครับให้หลังไม่นานเป็นที่ยืนยันว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ยุติความพยายามซื้อตัวแม็กไกวร์ลงแล้วเนื่องจากพวกเขาไม่ยินดีรอให้นักเตะเคลียร์ทางออกกับแมนยูไนเต็ดได้ลงตัวหลังจากกองหลังวัยสามสิบปีเรียกค่าชดเชยจากทางสโมสรแมนยูไนเต็ดถึงสิบห้าล้านปอนด์เป็นโบนัสส่งท้ายในการย้ายทีมเพื่อที่เขาจะไปรับค่าจ้างที่น้อยกว่ากับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยในขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เรียกค่าตัวสิบห้าล้านปอนด์ดังกล่าวทางปีศาจแดงพร้อมจ่ายแค่หกล้านปอนด์เท่านั้นอย่างไรก็ดีเดลิเมลได้ทำการรายงานล่าสุดว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะออกแรงล่าแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกครั้งก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้ลงในวันที่หนึ่งกันยายนนี้โดยพร้อมที่จะอัพข้อเสนอขึ้นจากสามสิบล้านปอนด์เพื่อให้แมนยูไนเต็ดนำส่วนต่างนี้ไปเป็นค่าชดเชยย้ายค่ายให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับยังมีการมองจากบางนักวิเคราะห์ว่าอันที่จริงเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหลักแต่การที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ปฏิเสธย้ายสู่ลอนดอนสเตเดียมนั่นเป็นเพราะอยากได้ต้นสังกัดใหม่ที่ใหญ่กว่านี้และมีลุ้นความสำเร็จอย่างจริงจังในอนาคตก็ถือว่ารักจริงหวังแต่งนะครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่อยากได้ตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปครอบครองแบบนี้แฟนปีศาจแดงว่าอย่างไรครับควรขายหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับดิวเร่งด่วนแมนยูไนเต็ดเตรียมกระชากแบ็กซ้ายขาลุยเสียบแทนลุคชอที่บาดเจ็บแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าเตรียมคว้าแบ็กซ้ายจอมบุกรายนี้เข้ามาแทนลุคชอที่มีอาการบาดเจ็บวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมความเคลื่อนไหวกรณีปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับข่าวร้ายเมื่อลุคชอแบ็กซ้ายคนสำคัญบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อและต้องพักเป็นเวลานานอาจจะถึงเดือนพฤศจิกายนเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับ Daily Express สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ทำการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเซ็นสัญญาระยะสั้นกับไลอันเบอร์ทานแบ็กซ้ายมากประสบการณ์ที่ปัจจุบันกำลังไร้สังกัดหลังหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมาและกำลังฝึกซ้อมเรียกความฟิตอยู่กับเชลซีระหว่างมองหาสโมสรใหม่สำหรับเบอร์ทานวัย สามสิบสี่ ปีมีประสบการณ์โชกโชนบนเวทีลูกหนังอังกฤษเคยเล่นให้กับหลายสโมสรรวมไปถึงเชลซีและเซาท์แฮมป์ตันและยังเคยลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มาแล้วอีกด้วยส่วนเรื่องการคว้าแชมป์เขาเคยคว้าแชมป์ยูโรปาลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับเชลซีแต่โดยส่วนตัวแอดมินมองว่ายังไม่โดนนะครับสำหรับเบอร์ทานวัย สามสิบสี่ ปีไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโรมาโน่เผยชื่อสองสตาร์แมนยูที่มีโอกาสย้ายออกก่อน deadline เปิดทางให้อัมราบาตฟราบิซิโอโรมาโน่นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีได้ทำการออกมารายงานว่าสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางชาวสกอตแลนด์และดอนนี่ฟันเดเบกมิดฟิลด์ชาวดัตช์สองนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสย้ายออกจากทีมปีศาจแดงก่อนตลาดซื้อขายจะปิดทำการนับตั้งแต่ pre-season เป็นต้นมานะครับเอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนยูไนเต็ดได้แสดงให้เห็นว่าแม็กโทมิเน่และฟันเดเบกไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไปแล้วโดยพร้อมที่จะปล่อยตัวออกไปเพื่อเปิดทางให้นักเตะใหม่ย้ายเข้ามาขณะเดียวกันโรมาโน่ได้ยืนยันว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะได้เห็นแม็กโทมิเน่และดอนนี่ฟันเดเบกอำลายูไนเต็ดซึ่งหากการย้ายทีมสำเร็จนั้นปีศาจแดงจะดำเนินการยื่นข้อเสนอคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตจากฟิออเรติน่าทันทีโดยโรมาโน่กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงทำงานเกี่ยวกับสถานการณ์ของแผงมิดฟิลด์เรามาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับสกอตแม็กโทมิเน่และดอนนี่ฟันเดเบกสำหรับแม็กโทมิเน่มีความสนใจเข้ามาอย่างจริงจังกับนิวคาสเซิลโดยเอ็ดดี้ฮาวชื่นชอบสไตล์การเล่นของแม็กโทมิเน่และอาจจะยื่นข้อเสนออย่างจริงจังเข้ามาในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แต่ก็ยังไม่มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมขณะที่ฟันเดเบกมีการเจรจากับเรอัลโซซิดัดอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปส่วนโซฟิยานอัมราบัตนั้นยังคงรอแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอยู่และตัวเขาก็พร้อมที่จะย้ายมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากและแน่นอนว่าทีมปีศาจแดงยังสนใจเขาเสมอโรมาโน่ระบุไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลงทุนพลาดอดีตแข้งแมนยูชี้ควรซื้อเจมส์แม็กดิสันมากกว่าเมสันเมาส์พอลพาร์เกอร์อดีตแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจต้นสังกัดเก่าผิดพลาดมหันต์นะครับที่ตัดสินใจซื้อเมสันเมาส์กองกลางชาวอังกฤษมาร่วมทัพแทนที่จะเลือกคว้าตัวเจมส์แม็กดิสันในช่วงซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงลงทุนควักกระเป๋าจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ให้กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเพื่อกระชากตัวเมสันเมาส์มาปั้นเกมแดนกลางหลังนักเตะประกาศตัวอย่างชัดเจนไม่ต้องการขยายสัญญาใหม่อยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับผลงานของเมสันเมาส์ไม่โดดเด่นอย่างที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้แถมตอนนี้ยังโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานด้วยโดยพาร์เกอร์เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดได้ทำการลงทุนอย่างผิดพลาดที่เซ็นสัญญากับสตาร์ทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะใช้เงินที่ซื้อเมสันเมาส์ไปซื้อเจมส์แม็กดิสันมากกว่าผมอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวแม็กดิสันเพราะเรื่องอารมณ์ของเขาและเขาก็มักบาดเจ็บบ่อยแต่ฟอร์มของเขาในเวลานี้มันบ่งชี้ให้เห็นว่าแม็กดิสันน่าจะเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมที่สมควรซื้อโดยส่วนตัวผมไม่เคยสนับสนุนให้ซื้อเมสันเมาส์เขาไม่ใช่สิ่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการพวกเขาต้องการใครสักคนที่ดึงเข้ามาและเล่นได้เหมือนคริสเตียนอีริกเซนแน่นอนว่าแม็กดิสันเหมือนอีริกเซนตอนที่เขาเล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อหนึ่งในผู้เล่นต่างชาติที่สุดยอดมากๆที่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงที่ผ่านมาหนึ่งในนักเตะชั้นยอดที่เล่นในยุโรปพอปาร์เกอร์ระบุทั้งนี้นะครับเจมส์แม็กดิสันย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาเล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยค่าตัวเพียง สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยการซัดไปหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์จากการลงเล่นสามเกมให้กับไก่เดือยทองและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault.